ครับออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเป็นรูปแบบประชาชนก็เริ่มเชื่อเมื่อก่อนเนี่ยสื่อมันน้อยฮะ ฟังเว็บใครมีคอมพิวเตอร์ต้องฟังเว็บต้องใช้เวลานานกว่าจะรับรู้ข่าวสารเหล่านี้นะครับยังคงใช้ซีดีกันอยู่แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะนิวมีเดียหรือสื่อใหม่เข้ามามีอิทธิพลค่อนข้างจะสูงอย่างไรก็ตามคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์นะฮะที่ได้พูดในช่วง ทอล์กออนไลน์สอนนักศึกษายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองได้ตอบคำถามแบบตรงไปตรงมานะฮะซึ่งความคิดของจตุพรตอนนี้ไม่เหมือนเดิมละ จตุพรยังคงยึดมั่นเป็นคนเสื้อแดงแต่เสื้อแดงในรูปแบบของ ยึดมั่นในระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือระบอบราชาธิปไตยนั่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มฮะของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของกลุ่มคนเสื้อแดงฮะที่ผ่านมาประเด็นเรื่องของกลุ่มคนเสื้อแดงที่ถูกมองว่าเป็นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกลุ่มขบวนการล้มเจ้า นะฮะตั้งแต่ปี 2552 เกิดการจลาจลกลางกรุงเทพมหานคร นะครับและในปี 2553 เผากรุงเทพมหานคร ที่ผ่านมามีการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้าย สถาบันพระมหากษัตริย์จากกลุ่มคนเสื้อแดงหลบหนีไปอยู่ต่างประเทศบางคนสูญหายหายตัวไป นะครับบางคน นะฮะก็ยังคงหลบหนีกลายเป็นผู้ลี้ภัย ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะแล้วก็สู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วก็สู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
คือนายกทักษิณไม่ได้คิดอย่าว่าแต่ผมเลยทุกคนที่ไปร่วมต่อสู้ แลกชีวิตเขาให้ ท่านก็ไม่ได้นับว่าเป็นคนเท่ากัน ท่านก็คิดว่าเป็นฝูงหมาตามที่ท่านอธิบายตามลำดับ เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่มีปัญหากัน ก็ยังเข้าใจผิดว่าเป็นคนในสายตาท่าน แต่ว่าพอเห็นต่างก็กลายเป็นหมาทันทีเพราะท่านไม่ได้เคยคิดว่าคนที่ร่วมเป็นร่วมตายกับท่านเนี่ยเขาเป็นมนุษย์ที่มีชีวิต ท่านอาจจะคิดว่าท่านต่อสู้ท่านมีสตางค์มาก แต่ว่าคนที่ไม่มีสตางค์ อย่างผมหรืออีกหลายๆคนนั้น เขามีชีวิตเข้าไปเป็นหุ้นส่วน ไปเดิมพัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีอะไรแพงไปมากกว่าชีวิตหรอก แต่นายกทักษิณเข้าใจว่าเงินมันใหญ่กว่าชีวิต เพราะฉะนั้นเนี่ยท่านจึงเอาละเลงการต่อสู้เนี่ย นะครับไปแลกกับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองทุกเรื่องราว ทั้งที่ไม่ควรจะกระทำ ไม่มีความซื่อสัตย์ในการต่อสู้มันก็เดินมาถึงจุด ความจริงเรื่องเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่ เราก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันกลืนเลือดกันจนกระทั่งถึงมันกลืนไม่ไหว มันก็จ่อคอหอยมันเหตุที่ว่าทำไมมาช่วงนี้เพราะนายกทักษิณเนี่ย ท่านก็เฟี้ยงใส่ผมในช่วงนี้ ก็คำเดียวที่ดูถูกเหยียดหยาม ท่านทิ้งลูกน้องท่านที่เชียงใหม่ และเขาติดคุกเรื่องประชามติ และผมก็สนิทกับเขาเขาติดคุกต่อหน้าต่อตาผมอยู่กรุงเทพผมไปเยี่ยมเขาทุกวัน ถึงเวลาท่านทิ้งคนนี้แล้วไปเอาคนที่อยู่ในรายงานสำนวนของวิชามหาคุณเรื่องคดีบอสกระทิงแดง คือหลักการเนี่ยนะครับของ ขบวนนปช.ที่ยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับก็คือหมายความว่า จะไม่มีองค์กรใดๆแล้วก็ตาม แต่ว่ามันมี คำว่านโยบายหลัก คือใช้คำว่าระบอบประชาธิปไตยยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข นี่เป็นหลักการที่ไม่เคยเปลี่ยน เพราะฉะนั้นถามว่า รู้สึกอย่างไรกับสถาบัน ก็ นะครับก็ อยู่ในฐานะพระสงฆ์นิกรอยู่ในฐานะประชาชน เช่นเดียวกับประชาชน ทั้งประเทศนะครับที่ยึดมั่น ในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข ผมเคยอภิปรายทั้งในสภาและข้างนอกหลายครั้งว่าการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนั้น จะต้องไม่ใช้สถาบันพระมหากษัตริย์ เพื่อประโยชน์แห่งตน และไว้ทำลายบุคคลอื่น เพราะฉะนั้น จะต้องยกสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงอยู่เหนือการเมือง นะครับเหนือความขัดแย้งทั้งปวงความจริงเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ควรจะมีปัญหาใดๆเลย เพราะสถาบันท่านได้คิดการไกล ที่เต็มไปด้วยพระบารมีที่แผ่เมตตาให้เห็นแล้ว แต่เป็นเรื่องที่รู้เฉพาะคนที่มีความเกี่ยวข้อง ผมนี่ที่โชคดีได้รู้เพราะอยู่ในคุกไง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับวันนั้นใหญ่กว่าเรื่องการแก้ไขมาตรานี้เพราะไม่ได้ใช้เลย และไม่ประสงค์จะใช้และต่อไปนี้จะดำเนินคดีกับใครในเรื่องมาตรา112มีอัยการสูงสุดเป็นโจทก์ได้คนเดียว แต่เวลานี้นะครับก็มาพร่ำเพรื่อเหมือนเดิมเห็นไหม ผมเคยอภิปรายในสภาว่า ความนี่นะครับความสง่างาม ของสถาบันพระมหากษัตริย์ มันไม่ได้อยู่ที่ผู้ปกครองไปดำเนินคดีมาตรา112เป็นจำนวนมากนะ แต่ต้องไม่มีคนถูกดำเนินมาตรานี้นะครับนั่นหมายความว่าจะสร้างนี่นะครับดำรงไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งในหลวงท่านคิดการไกล แต่ผู้ปกครองเนี่ยนะครับก็กลับไปทำอีกอย่าง และที่สำคัญก็ไปเปิดประตูให้กับพรรคการเมืองก็มานำเสนอนะ ทั้งที่จริงแล้วเนี่ยนะครับถ้านิ่งๆแล้วเนี่ยเอาตามที่ในหลวงท่านได้ตรัสเอาไว้ ความเห็นเรื่องนี้จะไม่เกิดเลย ท่านเหมือนล่วงรู้ไปแล้วแต่คนที่มีอำนาจหน้าที่ต้องการจะใช้ท่าน เอาท่านมากล่าวอ้างและไปสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านลองทบทวนช้าๆดูมันมาอย่างไงความจริงเรื่องนี้ไม่ควรจะเกิดขึ้นเพราะในหลวงท่านไปไกลกว่ามีเหมือนไม่มีเนี่ย คือมันมีมาตรานี้เหมือนไม่มีนี่มันใหญ่กว่าแล้ว ท่านไปก่อนแล้วคือหมายความว่าคิดไปข้างหน้าแล้ว แต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยเอาชื่อท่านมาอ้างและก็มากลับหลังหัน สร้างความเดือดร้อนให้กับท่าน
ในเชิงปรากฏการณ์ฮะจตุพรพรหมพันธ์นะฮะก็ออกมายืนยันว่ากลุ่มคนเสื้อแดงตอนนี้ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขนะครับนะจตุพรก็ยอมรับนะ ว่า คนที่อยู่ในเรือนจำโดยส่วนใหญ่ก็จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ทุกคนรอที่จะได้รับพระราชทานอภัยโทษนะการรอได้รับพระราชทานอภัยโทษนั้นก็มีส่วนสำคัญนะ เพราะว่าการได้รับพระราชทานอภัยโทษเนี่ย นะเป็นส่วนทำให้เขาที่กระทำความผิดต่างๆเนี่ยนะฮะก็มีสถาบันเดียวด้วยสถาบันพระมหากษัตริย์ที่มีการพระราชทานอภัยโทษอย่างต่อเนื่องให้นักโทษกลับใจ กลับมาดำรงชีวิตได้อีกครั้งหนึ่ง นะครับซึ่งคำยืนยันของจตุพรพรหมพันธ์นะบอกว่าถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เป็นแกนนำกลุ่มคนเสื้อแดงแล้ว นะครับ แต่เขาก็ยืนยันว่าตัวนำขององค์กรนะฮะนปช.เนี่ย ยืนยันที่จะยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขไม่ใช่เป็นกลุ่มขบวนการล้มเจ้าต่างจากนะกลุ่มเสื้อส้มโดยสิ้นเชิง อย่างไรก็ตามในเชิงงานสังเคราะห์ฮะผมเรียนหุ้นส่วนเนี่ยในกลุ่มคนเสื้อแดงก็มีทั้งพวกล้มเจ้านะพวกไม่ล้มเจ้านะพวกที่เข้าใจโดยส่วนใหญ่ก็คิดว่ากลุ่มคนเสื้อแดงนั้นก็เป็นคนที่ คือง่ายว่าสัญลักษณ์ทางการเมืองเนี่ยสีแดงนะเป็นสีของคอมมิวนิสต์ นะครับสัญลักษณ์ทางการเมืองสีขาวคือฝ่ายประชาธิปไตย สัญลักษณ์ทางการเมืองสีเหลืองนะครับคือฝ่าย ราชานะซึ่งถูกใช้มาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แล้วก็เป็นสัญลักษณ์ทางการเมืองในการต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นประเทศต่างๆในมาเลเซียในไทยในจีนในสหรัฐอเมริกาก็ใช้สัญลักษณ์สี ในการต่อสู้ทางการเมือง นะครับที่ผ่านมากลุ่มคนเสื้อแดงฮะที่โดนข้อหาตามมาตรา 112 ไม่ว่าจะเป็นสุรชัยแซ่ด่านใจอึ้งภากร นะครับ สุชาตินาคบางไทรนะฮะแล้วก็มีอีกจำนวนมากเลยที่ยังคงมีชีวิตอยู่ณปัจจุบันหลบหนีอยู่ต่างประเทศ อย่างเช่นปวิน อย่างเช่นสมศักดิ์ GMT และสกุล นะฮะเป็นต้นนะที่หลบหนีอยู่ต่างประเทศ <coughs> นะบางคนก็ยังคงหลบหนีเป็นผู้ลี้ภัย อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสซึ่งโดยส่วนใหญ่พวกนี้ก็จะเป็นอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ซึ่งใช้สัญลักษณ์สีแดงในการต่อสู้พอพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยสลายไปโดยจีนไม่ให้การสนับสนุนในเชิงกลยุทธ์ทางการเมืองผมเรียนย้ำอีกครั้งเนี่ยสัญลักษณ์สีแดงเริ่มเข้ามาใช้เนี่ย ในช่วงที่พรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยเนี่ยที่ได้รับการสนับสนุนจากประเทศจีนและมีการก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยนะครับลาวแล้วก็เวียดนาม นะครับในการต่อสู้ประสบความสำเร็จและเกิดการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเวียดนามเกิดการเปลี่ยนแปลงในประเทศลาวยกเว้นประเทศไทยไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อมา ก็มีการเจรจากันกับเหมาเจ๋อตงจึงมีการยกเลิกสถานีวิทยุปักกิ่งการสั่งการมาจากวิทยุปักกิ่ง นะครับจากศูนย์กลางจากปักกิ่งผ่านสถานีวิทยุ HF ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาฮะ การสลายลงไปของ กลุ่มพรรคคอมมิวนิสต์นะฮะแห่งประเทศไทยก็สลายตัวไปเรื่อยๆนิสิตนักศึกษาที่เคยเข้าร่วมกับพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทย นะครับก็กลับกลายมาเป็นผู้ร่วมพัฒนาชาติไทยโดยส่วนใหญ่ที่อยู่ฝ่ายเสื้อแดงปัจจุบันก็เป็นนักการเมืองฮะ อยู่พรรคสีแดงอยู่พรรคสีส้มเป็นอดีตผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มาก่อน นะครับ และที่สำคัญคือเข้าร่วมกับกลุ่มคนเสื้อแดงนะในเสื้อแดงจริงๆถามว่าปัจจุบันเป็นยังไงมันต่างจากเดิมปัจจุบันกลุ่ม ที่เป็นเสื้อแดงนะ แยกตัวออกไปเป็นกลุ่มคนเสื้อส้มนะที่ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อก่อนนี้ผมเรียนหุ้นส่วนประมาณปี 2548 ถึงปี 2549 เนี่ยผมเคยพูดในสถานีวิทยุที่ชื่อว่าวิหกเรดิโอ ว่ามีกลุ่มขบวนการล้มเจ้าในประเทศไทยมีการพบหลักฐานมากมายที่เกี่ยวข้องสมัยก่อนพูดไม่มีใครเชื่อจนเริ่มต้นจากดาโตบิโดสุทัศน์ชาตินาคบางไทร ใจอึ้งภากรตอนนั้น นะครับออกมาเคลื่อนไหวต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์อย่างเป็นรูปแบบประชาชนก็เริ่มเชื่อเมื่อก่อนเนี่ยสื่อมันน้อยฮะ ฟังเว็บใครมีคอมพิวเตอร์ต้องฟังเว็บต้องใช้เวลานานกว่าจะรับรู้ข่าวสารเหล่านี้ นะครับยังคงใช้ซีดีกันอยู่แต่ยุคปัจจุบันเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะฮะนิวมีเดียหรือสื่อใหม่เข้ามามีอิทธิพลค่อนข้างจะสูงอย่างไรก็ตามคำพูดของจตุพรพรหมพันธ์นะฮะที่ได้พูดในช่วง ทอล์กออนไลน์สอนนักศึกษายุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองได้ตอบคำถามแบบตรงไปตรงมานะฮะซึ่งความคิดของจตุพรตอนนี้ไม่เหมือนเดิมละ จตุพรยังคงยึดมั่นเป็นคนเสื้อแดงแต่เสื้อแดงในรูปแบบของ ยึดมั่นในระบอบการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุข หรือระบอบราชาธิปไตยนั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แม้คำน้อย มิได้เคยมีปริปาก เรื่องลำบากขังอยู่ในใจ ทั้งสิ้น ส่งปิดทองหลังพระเป็นอาจิน มิเคยสิ้น เรี่ยวแรงแห่งศรัทธา กี่ร้อยเรื่องที่ได้เห็นว่าทรงให้ อีกมากมาย ที่มิได้ทรงออกหน้า นี่ละหรือความสุขสบายของพระราชา ที่สืบสานรักษาต่อยอดไทย ใครจะรู้ข้างในพระทัยท่าน ใครจะอ่านได้ลึก ถึงเพียงไหน ท่านทรงงาน ได้บรรทมเวลาใด ไม่มีความทุกข์ใด ไม่ ทรง รู้ ขอให้ทรงงาน ไปด้วยพระทัยมั่น ข้าปวงไทยพร้อมกันจะร่วมสู้ เสด็จทรงสิ่งใด จะคอยเฝ้าดู และจะอยู่เบื้องหลัง พระปลิดสุดาง และจะพร้อมเคียงข้าง ตลอดไป
และจะพร้อมเคียง